เฮียครับ เพื่อนผมมายัง
มาแล้ว อยู่ข้างในนั่น
นี่สั่งอะไรกันยัง
ฉันสั่งแล้ว นี่แหละ มีสองสามอย่าง แค่นี้พอไหม
ฉันว่าน่าจะพอนะ เพราะฉันกินแค่นิดเดียวเอง แต่ฟ้านะสิ ไม่รู้จะอิ่มหรือเปล่า ดูจากหุ่นแล้ว
ไอปอแกนี่พูดมากนะ มามากินได้แล้วฉันหิว
เฮียคะ ฉันขอซื้อข้าวเหนียวหน่อยค่ะ
เอาเท่าไหร่อ่ะ
ห่อหนึ่งค่ะ
ได้
เฮียคะ ข้าวเหนียวห่อละ10 บาทใช่ไหมคะ พอดีฉันมีเงินอยู่5 บาท ขอซื้อครึ่งหนึ่งได้ไหมคะ
อ้าวได้ ได้ ได้ละ อ่ะ
นั่นหวานนี่ หวาน
พ่อแกมากินข้าวกันเหรอ
ใช่ พวกเรามากินข้าว มากินด้วยกันไหม แล้วค่อยมาหารกัน
ไม่เป็นไรหรอก ฉันอิ่มแล้วนะ
อิ่มแล้ว แล้วจะมาซื้อข้าวทำไมอ่ะ
ฉันว่าหวานมันต้องลดความอ้วนแน่ๆเลย
คนนั้นเหรอ เขาไม่ได้ลดความอ้วนหรอก เขาขี้งกต่างหาก
อ้าวเฮีย ทำไมเฮียพูดแบบนั้นล่ะ
ก็เข้ามาซื้อข้าวร้านเฮียทุกวันนะ แล้วก็ซื้อ5 บาทบ้าง10 บาทบ้าง แบบเนี้ยไม่ให้เรียกว่าขี้งกได้ไง
ฮัลโหลค่ะแม่ หนูว่าหนูโทรหาพอดีเลย อาการแม่เป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นไหม
เหมือนเดิมละลูก หมอให้เอายามากินมันก็ไม่เห็นจะดีขึ้น หวานลูกไม่ต้องส่งเงินค่ายามาแล้วนะ แม่ว่าโรคที่เป็นอยู่มันรักษาไม่หายหรอกลูก
แม่ แม่ต้องหายนะคะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วง ถึงหนูจะส่งเงินให้แม่ หนูก็ยังมีเงินเก็บ ยังมีเงินใช้อยู่ค่ะ
อืมแล้วหนูเป็นยังไงทำงานเหนื่อยไหม
ไม่หรอกค่ะ ไม่เหนื่อยค่ะ
สู้ๆนะเหนื่อยก็พัก ถ้ามีแรงค่อยกลับมาสู้ใหม่
ค่ะแม่
นี่ก็เที่ยงแล้วกินข้าวกินปลาบ้างนะอย่าเอาแต่ทำงานล่ะ
ค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ หนูรักแม่นะ
แม่ก็รักหนูเหมือนกัน
พวกแกมาได้ไงอ่ะ
อืมเอานี่ไป
คืออะไร
กินเยอะๆ จะได้มีแรง
แต่ฉันไม่มีเงินหารกับพวกแกหรอกนะ
จริงๆ พวกเรารู้นะ ที่แกทำงานหนัก เพื่อที่จะเอาเงินไปจ่ายค่ารักษาแม่ จนไม่มีเงินซื้อข้าวกิน มันเกิดเรื่องแบบนี้ทำไมแกไม่บอกพวกเราล่ะ
อีกอย่างเพื่อนกันไม่ได้มีแค่ยามสุขนะ ยามทุกข์ก็ต้องร่วมทุกข์ด้วยกัน หรือแกคิดว่าพวกเราไม่ใช่เพื่อน
แต่ว่า
เอาน่ามื้อนี้พวกเราเลี้ยงเอง กินให้เต็มที่เลยนะ
แล้วแกจะร้องไห้ทำไมวะ นี่เพื่อนกันทั้งนั้นเลยนะ เวลามีความทุกข์เราก็แชร์กันดีวะ เวลาเรามีความสุขเราก็แบ่งปันกัน ถ้าแกมีปัญหาอะไร แกก็บอกพวกเราได้เลยนะ ปัญหาของแต่ละคนมันมีไม่เหมือนกันหรอก แกก็กินให้อิ่มซะ จะได้มีแรงแล้วกลับไปทำงาน หาเงิน แล้วก็เอาเงินไปจ่ายค่ารักษาของแม่แกไง จำไว้นะ ถ้าแกมีเรื่องอะไร แกก็บอกพวกเราสามคนได้เลยนะ พวกเราจะอยู่เคียงข้างแกเสมอ
ขอบใจพวกแกมากเลยนะ
มา พวกเรากินข้าวกันเถอะ ฉันหิวจะแย่อยู่แล้ว